พาชิมอาหารเช้าเมืองขอนแก่น เนื่องจากน้องสาว คุณนวลวรรณ พลพงษ์และคุณนก นุตตะทีละมาจากหาดใหญ่ เดินทางมาเที่ยวขอนแก่น เราในคนในพื้นที่ต้องการหาสิ่งที่อร่อย ให้น้องๆได้ลองลิ้มชิมรส สิ่งแรกคืออาหารเช้าที่ขึ้นชื่อของเมืองขอนแก่น ก็มีไข่กระทะที่ขึ้นชื่อ จะมีขนมปังฝรั่งเศส สถานที่แรกคือร้านไข่กระทะที่ชื่อเอ็มโอดอยู่ถนนกลางเมืองตรงข้ามโรงแรมโลมา ตรงข้ามร้านของฝากเจรัตและใกล้ๆกับร้านเพ้งเย็นตาโฟที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อยมาแล้วสำหรับร้านนี้เปิดตั้งแต่เช้าจะเห็นผู้คนหลั่งไหลกันไปกินเป็นมหากรรม จะเห็นผู้คนเดินเข้าออกโต๊ะทุกตัวจะเต็มไปหมด กระทั่งบางครั้งต้องยืนรอคิวที่หน้าร้านและค่อยๆทยอยกันเข้าไป สั่งกินอาหารที่ขึ้นชื่อไม่เหมือนใคร คือความอร่อย การบริการที่รวดเร็วมาก จะรอไม่นานไม่อึดอัด บรรยากาศโล่งโปร่งสบายเจ้าของร้านยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ ต้อนรับดีมาก อาหารเช้าไข่กระทะ เขายกมาเป็นชุดมีไข่กระทะขนมปังฝรั่งเศสกาแฟหรือเครื่องดื่มแล้วแต่จะเลือกหนึ่งอิ่มจะอยู่ท้องไปถึงกลางวัน หากคนกินจุสามารถที่จะสั่งเพิ่มเติมได้ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสชิ้นเล็กๆ กลมๆยาวๆรีๆเขาจะผ่าตรงกลางทาเนยใส่กุนเชียง หมูยอ ที่ทำให้สุกแล้ว เรามีหน้าที่ใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศ เข้าไป ไข่กระทะจะใช้ถาดอลูมิเนียมกลมๆเล็กๆ ที่มีหูสองข้าง ไว้จับก็คือกระทะเล็กๆ วิธีการทำตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช เนยพอละลายตอกไข่สองฟองลงไป ใช้ฝาปิด สักครู่ใส่กุนเชียงหมูยอ แล้วปิดฝาอีกครั้ง บางทีเขาใส่หมูสับปรุงรสที่มีต้นหอมผสม เมื่อสุกดีเขาจะยกจากกระทะยกลงกระทะ แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆสำหรับกาแฟชาโอวัลตินนมสดก็มีให้เลือก ตบท้ายด้วยน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้ว ก็ถือว่ามื้อเช้าเสร็จสิ้นไปอย่างอร่อยอร่อย แทบจะบอกว่าเป็นอาหารต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไปเลย คือมาขอนแก่นหากไม่กินไข่กระทะร้อนร้านเอมโอดเหมือนไม่มายังไม่ถึงขอนแก่น และที่นี่ก็มีของฝากที่อร่อยด้วย อีกที่หนึ่งเป็นไข่กระทะไม่อร่อยไม่แพ้กันคือร้านอยู่ถนนเดียวกันห่างออกไปประมาณเกือบ100 เมตร เส้นทางไปทางศาลากลาง ชื่อร้านเอ็มโอดเช่นกัน เมนูร้านอาหาร ทั้งสองร้านเหมือนกัน ราคาไม่แพง หากใครไม่กินไข่กระทะสองที่นี้ เขาก็มีเกาเหลาเซียงจี้ไว้บริการเหมือนกัน น้องสาวและแฟนน้องสาวเมื่อได้ ชิมอาหารเช้าแล้ว ในช่วงกลางวันเราก็พาไป กินไก่ย่างที่ท่าพระ แต่ที่นั่น เราเลือกไก่บ้านอร่อยมาก อิ่มกันแล้วก็ไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งขณะนี้น้ำในเขื่อนก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ พอใจ เรานั่งชมวิวอยู่กระทั่งถึงเย็นก็มาไหว้พระที่วัด คำหัวช้าง ในเส้นทางมิตรภาพ จากนั้นเราก็เดินทางเข้าเมืองก็มากินเย็นตาโฟเพ้ง เย็นตาโฟ ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านเอ็มโอด น้องๆเขาพอใจมากเขาบอกว่าทุกที่ทุกเมนูอร่อยมากครับ